สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงโปเกมอนตัวใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามาในวันที่ 6 ตุลาคมนะครับก็คือนิมเฟียนั่นเอง หลังจากที่นิมเฟียได้ปล่อยมาแล้วทั้งหมด 2 วันนะครับก็มีการปรับสมดุลครับกับตัวละครตัวนี้ครับทำให้ถูก nerf ลงมาครับซึ่งวันที่ถูก nerf เนี่ยก็คือวันที่ 8 ตุลาคมนะครับจะ nerf แรงแค่ไหน ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ nerf เยอะขนาดนั้นครับถ้าเกิดเราเรียกแบบศัพท์ง่ายๆจากตัวที่โกงกลายเป็นตัวที่เก่งแล้วกันนะครับนิมเฟียตัวนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ดีครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึง skill ต่างๆของนิมเฟีย แนวทางการเล่นรวมถึง item นะครับแล้วก็ข้อสรุปต่างๆครับว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าใครรู้รายละเอียด skill แล้วครับก็สามารถกดข้ามไปดูหัวข้อในช่วงนาทีต่างๆที่ตั้งเอาไว้ได้เลยนะครับ งั้นขอเริ่มที่หัวข้อเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ไหมสำหรับนิมเฟียครับมีความยากง่ายแค่ไหนนะครับในความเห็นของผมก็คือแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ครับรวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นง่าย เพื่อนๆสามารถนำไปโซโล่ก็ได้เหมือนกันไปเลนก็ดีไปในป่าก็ได้ สามารถพัฒนาร่างได้ไวครับ ulti ก็ได้เร็วด้วยครับได้ที่ตอนที่เลเวล8ระหว่างที่ใช้เสร็จเนี่ยมันก็จะมี buff หลงเหลืออยู่ประมาณ10วิด้วยนะครับที่สามารถตีและฟื้นเลือดนะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับ เอาล่ะในช่วงต้นนะครับผมจะมาไล่แต่ตอนแรกๆเลยนะครับเราจะเล่นเป็น e บุยนะครับซึ่งจะมี Passive อยู่อันนึงก็คือ Adaptability นะครับทุกครั้งที่ทำ damage ครับหรือโดน damage เนี่ยจะสามารถสะสม stack ได้ถึง 4 ครั้งครับจะเพิ่ม Special Attack นะครับ 5% ครับเป็นระยะเวลา 1.5 วินาที ถ้าเราเก็บครบ 4 ครั้งเนี่ยจะได้สูงสุด 20%ครับ และในส่วนการโจมตีแบบปกติครับในการตีแบบ boost ครั้งที่ 3 เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นครับต่อมาครับมาดูกันที่ skill แรกของ e บุยครับ Speed Star ครับจะยิงดาวออกไปครับ 4 ครั้ง ถ้ายิงครบ 4 ครั้งเนี่ย Passive ของ e บุยครับจะครบ 4 ครั้งทันทีครับก็จะ boost Special Attack 20% เลยฮะ ส่วน skill ที่ 2 ครับ Baby Doll Eye ครับทำ damage พร้อมลด Attack แล้วก็ slow อีกฝ่ายครับ2 skill นี้ครับค่อนข้างใช้ยากนิดหน่อยครับในตอนช่วงต้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับมันก็เปลี่ยนร่างไวอยู่ดีครับในช่วงเลเวล4ครับพัฒนาร่างครับเป็นนิมเฟีย passive ของมันครับจาก Adaptability เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนครับกลายเป็น Pixelate ครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ e บุยนะครับทุกครั้งครับที่ทำ damage หรือโดน damage ครับ Special Attack Special Defense ครับจะเพิ่ม 2.5% ครับเป็นระยะเวลา 1.5 วินาที จนกว่าจะไม่ทำ damage หรือโดน damage ครับสามารถสะสมได้สูงสุด 6 ครั้งครับถ้าเก็บครบครับว่าง่ายว่า Special Attack แล้วก็ Special Def เนี่ยจะสูงถึง 15% ครับและการตี boost ครั้งที่ 3 เนี่ยของ e บุยเนี่ยมันทำ damage แรงขึ้นใช่ไหมครับแต่พอมันเปลี่ยนเป็นนิมเฟียเนี่ยทำ damage แรงเหมือนกันครับแต่ก็จะมีผลวิ่งไวเพิ่มขึ้นมาครับ เอาละครับมาดูกันต่อที่ skill ครับของนิมเฟียครับใน skill ช่องแรกครับ skill แรกเนี่ยจะมีทั้งหมด2 skill ให้เลือกก็คือ Mystical Fire ครับ มันจะสร้างลูกไฟ 4 ลูกครับ แล้วก็สุ่มโจมตีอีกฝั่งในระยะครับ ทีละลูก ซึ่งลด cooldown skill นี้ 1 วินาทีครับ ต่อลูกไฟ 1 ลูกที่ตีโดนนะครับ ซึ่งดีมากๆ ทำ damage ไม่พอนะครับ ตอนระหว่างยิงโดนเนี่ย มันจะลด Special Attack 15%ครับ ของอีกฝั่งครับ เป็นเวลา 1 วินาที ลดได้สูงสุดคือ 4 ครั้งก็คือ 60%ครับ ถ้าลูกไฟนี้ครับยิงซ้ำไปที่เป้าเดิมเนี่ย damage ของลูกไฟครับจะเหลือฮิตละ 25%ครับ ถ้าเราอัปเกรดท่านี้เนี่ยตอนเลเวล10ครับจะเพิ่มลูกไฟไปอีก 1 ลูกครับ สังเกตนะครับว่าตอนเรายิงลูกไฟเนี่ยลูกแรกจะแรงเสมอครับเธอมันเป็นเป้าเดียวครับอย่างที่บอกไป ลูกหลังมันจะเบาก็คือไม่แปลกนะครับสำหรับ skill นี้ครับเป็น skill ที่เหมาะกับการไล่ฆ่ามากที่สุดครับก็คือสาย assassin ถ้าลูกไฟทั้งหมดครับโดนที่ตัวเดียวก็คือมีร้องแน่นอนครับมันเจ็บ และยิงตัวที่สู้ด้วยเนี่ยยิ่งเป็นประเภทที่แบบใช้ Special Attack นะครับบอกเลยครับว่าพลังโจมตีนี่หายฮวบแน่นอน มาดูกันต่อครับอีก skill หนึ่งครับ Hyper Voice ครับระยะยิงเนี่ยจะเป็นลูกสามเหลี่ยมทรงกรวยนะครับจะมี damage 2ระยะครับถ้าเราดูตรงพื้นนะครับถ้าเรายิงอีกฝั่งปลายทางเนี่ย Hyper Voice ครับจะแรงที่สุดครับถ้าเรายิงใกล้มันก็จะเบาครับ damage ใกล้กับไกลเนี่ยค่อนข้างเห็นผลเยอะมากๆนะครับมันเป็น skill เดียวครับที่ทำ damage หมู่นะครับมันจะแสดงผล 3 วินาทีครับแต่ว่าไอ้ cooldown ท่านี้เนี่ยมันมีอยู่แค่ 5 วินาทีครับดังนั้นครับพอเราใช้เสร็จปุ๊บจะมี cooldown อยู่แค่ 2 วินาทีครับ และถ้าเกิดเราใช้ท่านี้ครับยิงแช่ Hyper Voice อีกฝ่ายเนี่ยทุกๆฮิตนะครับที่โดนอีกฝั่งครับจะทำให้ฮิตต่อไปเนี่ยแรงขึ้นครับเสมือน Special Def ครับจะลบ 20%ครับจะ max สูงสุดอยู่ที่ลบ 80%ไม่ใช่การลดเกราะโดยตรงนะครับเพราะเพื่อนเนี่ยจะไม่ได้ตีแรงขึ้นมีแค่ Hyper Voice ครับที่แรงขึ้นเท่านั้นเอง ในเรื่องของข้อดีอีกข้อหนึ่งครับของ Hyper Voice ครับเมื่อเราโดน CC นะครับ CC เนี่ยก็โดนไปครับแต่ว่า Hyper Voice เนี่ยมันยังทำงานอยู่ครับถึงแม้ว่าจะโดนยาโดรันจับก็ตามหรือว่าจะโดน stun ก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดเราหันหัวดีๆหามุมเหมาะๆเนี่ยจะทรงพลังมากๆครับและโดนเป็นหมู่ด้วย skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ช่วยหลายๆอย่างใน teamfight ได้ดีครับ หากเราอัปเกรดตอนเลเวล10เนี่ยจะมี damage เด้งอีก1ครั้งครับระยะเวลาเนี่ยก็จะเป็น3วิเท่าเดิมแต่ว่า damage เนี่ยมันจะถี่ขึ้นครับจาก6ครั้งเป็น7ครั้ง มาดูกันต่อที่ skill อีก1ช่องครับเรียนท่าได้ตอนเลเวล6ครับ skill แรกครับ Draining Kiss ครับเป็น skill เป้าหมายเดียวครับมันจะส่งจูบไปกลับครับ3ครั้งครับทำ damage แล้วก็ slow อีกฝั่งครับเมื่อจูบเนี่ยทำ damage เสร็จปุ๊บกลับมาที่ตัวเองเนี่ยจะทำการฟื้นเลือดครับดังนั้นผลของ skill นี้เนี่ยจะเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะห่างครับถ้าเราอยู่ใกล้จะแสดงผลเร็ว พอเราอัปเกรด skill นี้เนี่ย Draining Kiss ครับตอนที่เลเวล12ครับมันจะมีผลแค่ heal แรงขึ้นครับข้อดีก็คือ heal ทำ damage ไปด้วยแต่ข้อเสียคือ skill มัน cooldown นานครับ skill ที่2ครับ Calm Mind ครับ Calm Mind เป็น skill ที่ buff ตัวเองครับเพิ่ม Special Attack 40% แล้วก็ Special Def 10%ครับแถมวิ่งไวอีกครับเป็นระยะเวลา3วินาที cooldown 10วินาทีครับหลังจากที่เราอัปเกรด skill Calm Mind ครับตอนที่เลเวล12นะครับเมื่อเรากดปุ๊บมันจะสามารถไม่รับ damage จาก skill ครับได้1ครั้งครับแต่ถ้าเกิดเป็นผลของ CC นั้นยังอยู่ครับ รวมไปถึง damage ที่มาจาก Unite Move ด้วยครับแต่ว่าผลของ CC ก็ยังอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ได้รับโล่ป้องกันความเสียหายด้วยครับ และสุดท้ายครับ Unite Move ครับ Fairy Floric ครับนิมเฟียครับจะกระโดดครับสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้ แม้กระทั่งกระโดดข้ามเพื่อไป fight Thunder ก็ยังได้ครับ ช่วงเวลาที่นิมเฟียครับลอยตัวอยู่ครับจะได้สถานะอมตะครับจนกว่าจะถึงพื้นพอมันแตะถึงพื้นปุ๊บมันจะทำ damage รอบตัวครับพร้อมฟื้นเลือดตัวเอง 50% ของ damage ที่ทำได้ครับ หลังจากนั้นครับที่มันลงพื้นปุ๊บทำ damage ปุ๊บมันจะได้ buff อีก 10 วิครับซึ่งไอ้10 วินี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ skill อะไรไปครับมันจะสามารถฟื้นเลือดตัวเองได้ 50% ของ damage ที่ทำได้ครับ หลังจากที่ผมบอกรายละเอียดของ skill ไปหมดแล้วครับผมจะมาขอแนะนำ skill ตามนี้ครับจากที่ผมได้เล่นมาแล้วก็เพื่อนผมได้ลองเล่นนะครับจะตามผมก็ได้แล้วแต่นะครับมาดูกันที่สายแรกครับสาย Assassin ครับอัพ Mystical Fire Calm Mind ครับตามชื่อเลยครับเป็นสาย Assassin มันเป็นตัวที่ดีมากๆครับในช่วงต้นเกมยิงโดนเป้าเดียวรับลูกไฟไปทั้งหมดก็คือแรงมากๆแล้ว skill นี้ครับสามารถแทบจะสแปมได้เลยครับเพราะว่า cooldown น้อยนะครับแล้วก็มี Calm Mind ช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีกครับแล้วก็ความเร็ว สายที่2ครับ Control Mage ครับ Hyper Voice Calm Mind ครับจะเน้นทำ damage เป็นหมู่ครับมี buff เพิ่มความแรงอีกครับสามารถใช้แย่ง Objective ได้ดีครับ ทำไมถึงไม่แนะนำ Draining Kiss เนื่องจากว่ามัน cooldown เยอะครับแล้วก็ผลก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับอย่าง Calm Mind เนี่ยมันใช้ง่ายกว่าอัปเกรดก็ยิ่งดีกว่ามากครับเพราะมันสามารถปัด damage ได้ถ้ามันรับแล้วมันก็ได้เกราะด้วยนะครับและ2 skill นี้เนี่ย cooldown เท่ากันด้วยนะครับถ้าใครถนัดสายไล่ฆ่าจะอัพ Mystical Fire หรือ Draining Kiss ก็สามารถเอาไปใช้เล่นได้เหมือนกัน ต่อไปก็คือวิธีการใช้ skill อย่างคุ้มค่านะครับ skill ของ Calm Mind เนี่ยเป็น skill ที่มีผลระยะเวลาหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดเรากด Calm Mind ไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบกดอีก skill หนึ่งครับก็คือ Mystical Fire หรือว่าจะเป็น Hyper Voice ต่อได้เลยครับเพราะผลของ skill Calm Mind เนี่ยมันจะจบพอดีเป๊ะเลยฮะ อย่าลืมนะครับว่าตัวของนิมเฟียเนี่ยมี passive ครับที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีกนะครับถ้ามันมี buff อยู่มันก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกครับ ต่อไปคือเรื่องไอเทมที่ถือครับหลายๆคนครับอาจจะใส่ไอเทมที่แตกต่างกันตามที่ถนัดนะครับหรือเห็นว่าเหมาะ จากที่เล่นมาครับผมขอแบ่งเป็น2สายเหมือนเดิมนะครับสายแรกครับสาย Assassin ครับจะติด Buddy Barrier นะครับเป็นช่องแรกส่วนช่องที่2เนี่ยจะเป็น Special Attack Spec หรือว่าจะเป็น Muscle Band ครับ ส่วนช่องที่3เนี่ยก็จะเป็น Focus Band หรือว่าจะเป็น Score Shield ครับ ตามภาพนี้นะครับในชิ้นแรกแล้วก็2ชิ้นสุดท้ายเนี่ยอันนี้คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าชิ้นตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงช่องของ Special Attack Spec เนี่ยผมขออธิบายอีกช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้ว Muscle Band ล่ะ Muscle Band ครับทำไมต้องใส่ครับใส่แล้วได้อะไร สำหรับสาย Assassin ครับเป็นสายที่สามารถตี Basic Attack ค่อนข้างบ่อยแน่ๆครับเพราะว่าในระหว่างที่เราใช้ Mystical Fire เนี่ยเราสามารถตีได้ แล้วการตีปกติโดยใส่ Muscle Band เนี่ยจะได้ผลของโบนัส damage ที่เด้งขึ้นมาครับ แล้วยังส่งผลต่อ Passive ของมันครับ ก็คือ Piscilate ของนิมเฟียครับ มาดูกันนะครับ ระหว่างใส่กับไม่ใส่ครับ ภาพฝั่งซ้ายครับจะเป็นแบบไม่ใส่ไอเทม และภาพฝั่งขวาครับจะเป็น Muscle Band Level 20 ครับ เราจะเริ่มกด Mystical Fire ก่อนนะครับ แล้วตามด้วยยิง basic อีก 3 ครั้งครับ เราจะเห็น damage ที่ห่างกันครับ เนื่องจากว่ามันเป็นผลของ Passive ของนิมเฟียครับ การที่เราติด Muscle Band เนี่ยทำให้เราเก็บ stack ครบ 6 ครั้งได้ไวกว่าครับ แล้วการโจมตีที่เหลือเนี่ยมันก็เลยตีได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ Passive ของนิมเฟียครับบอกเลยครับว่าช่วยได้เยอะมาก และนี่ครับคือเหตุผลว่าทำไมถึงติด Muscle Band ครับ อย่าลืมนะครับว่าสายนี้เนี่ยผมแนะนำให้อัพ Calm Mind ครับ ดังนั้นมันก็เลยแรงขึ้นไปอีกครับ เป็นตัวที่เหมาะแล้วก็ใช้ Passive ได้ค่อนข้างคุ้มมากๆครับสำหรับสายนี้ ส่วนไอเทมสายที่ 2 ครับ สาย Control Mage ครับ ช่องแรกครับ Buddy Barrier ช่องที่ 2 Special Attack Spec แล้วก็ช่องที่ 3 ครับ Focus Band หรือว่า Score Shield ครับ สิ่งที่แตกต่างของ 2 สายนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือไอเทมตรงกลางครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะมาพูดถึงไอเทมของ Special Attack Spec นะครับ แว่นตัวนี้ฮะ ไอเทมนี้ครับมันจะเพิ่ม Special Attack เราครับ ตามจำนวนที่ dunk ทำแต้มครับ สูงสุด 6 ครั้ง แต่ด้วยที่ลองมาครับ แล้วก็คำนวณครับ เรา dunk ทำแต้มเพียงแค่ 2-3 ครั้งครับ ก็ถือว่าเกินพอแล้วนะครับ และ Special Attack ที่เพิ่มมาเนี่ย มันจะอยู่กับเราไปทั้งเกมครับ จนจบเกม โดยมีเงื่อนไขแค่ dunk อย่างเดียวครับ แล้วก็แรงกว่าหลายๆไอเทมด้วยนะครับ มันดีกว่ายังไงครับ ทำไมถึงไม่ใส่ Choice Specs แว่นเหลือง ทำไมไม่ใส่ Wise Glasses และทำไมไม่ติด Shell Bell หลายๆคนครับแนะนำกับ 3 สิ่งนี้มาก อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ขอเน้นย้ำครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมก็มีเหตุผลของผมนะครับ เหตุผลแรกก็คือมาดูที่ Choice Specs นะครับ ด้วย skill ของนิมเฟียเนี่ย skill แรกครับเป็น skill ที่ cooldown ไว ไม่ว่าจะเป็นท่ายิงไฟหรือแหกปากนะครับ แต่ด้วยแว่นตัวนี้เนี่ยมันส่งผลเฉพาะฮิตแรกเท่านั้น จะมี damage เด้งขึ้นมา 1 ฮิต แล้วมันจะ cooldown ไปอีก 8 วินาทีนะครับ ซึ่ง 2 skill นี้ครับ Mystical Fire หรือ Hyper Voice เนี่ยมันทำ damage ต่อเนื่องหลายฮิต และยิ่งเราใช้ skill บ่อยเนี่ย cooldown ก็ไวครับ ไอเทม Choice Specs เนี่ยเลยแทบถูกใช้น้อยมากๆครับ จึงไม่คุ้มในความเห็นของผมนะครับ Shell Bell เราจะมาพูดถึงผลเอฟเฟกของมันดีกว่าครับ มันจะ heal ให้เราครับเมื่อโจมตีฮิตแรกเท่านั้น แล้วมันจะ cooldown ไปอีกครับ 10 วินาทีครับ ซึ่งนานกว่า Choice Specs อีกนะครับ แล้วผลของการ heal ครับผมจะแสดงแบบคร่าวๆครับ เต็มที่ครับไม่เกิน 5%ครับถ้าเกิดตอนช่วงเลเวลเต็ม 15 ยิ่งช่วงแรกๆครับบอกเลยน้อยมากๆครับตามนี้ครับ150 เอง ช่วงเลเวล10เนี่ยเพิ่มเรื่องประมาณ 250 ครับ ซึ่งเรื่องของนิมเฟียเนี่ยแต่ละช่วงครับดูได้เลยฮะว่าตอนมันเพิ่มเนี่ยมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ แล้วต้องรอไปอีก 10 วิครับในการใช้อีกรอบหนึ่ง บางคนครับอาจจะใส่ Shell Bell มาเนี่ยเพื่อลด cooldown ก็ได้นะครับ งั้นเรามาลองดูครับในช่วงลด cooldown ครับลบ 4.5% นะครับ มันเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวจริงๆฮะ ซึ่งถ้าบอกว่ามันเป็นเสี้ยวเดียวมีผล อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ในเรื่องของ Special Attack ที่มันบวกมานิดเดียวเนี่ย ก็ไม่แรงไปกว่าเท่าไหร่ครับ ส่วนต่างจริงๆอ่ะตั้งแต่เลเวล4ถึงเลเวล15นะครับ มันยังไม่ถึง100ด้วยซ้ำครับ ถ้าเพื่อนๆจะใส่พวกความแรงจริงๆนะครับ ผมว่าไปใส่ Choice Specs ยังดีกว่าครับ ผมเคยอธิบายในคลิปนะครับใน Held Item ไปแล้วว่าไอตารางส่วนนี้เนี่ยไอส่วนสีเทาครับ มันไม่ค่อยเห็นชัดขนาดนั้นครับ โดยเฉพาะพวกค่า stat แต่นี่ครับก็เป็นแค่ความเห็นของผมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดต่างจากผมก็ไม่ผิดครับ สามารถติดชีเวลได้เลยครับ สุดท้ายครับ Wise Glasses ครับ เป็นไอเทมที่จะทำให้เพิ่มพลังโจมตี Special Attack 7% ไอเทมชิ้นนี้มีผลแน่นอนตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมใช่ไหมครับ ไม่ต้องไป dunk ด้วย แต่ทำไมครับผมถึงแนะนำ Special Attack Spec มากกว่า ดูภาพประกอบได้เลยครับ นี่คือ damage ครับในช่วงเลเวล4ครับที่ติด Wise Glasses เลเวล20 นะครับ ส่งผล 7%เหมือนกัน มาดูที่ damage ครับของ Special Attack Spec ครับ ที่ทำแต้ม dunk แค่ 2 ครั้งครับ เห็นไหมครับว่ามันแรงกว่าครับ สรุปแล้วนะครับในช่วงเลเวล1ครับถึงเลเวล7เนี่ยถ้าเกิดเรา dunk แค่ 2 ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเยอะกว่านะครับ ส่วนในช่วงเลเวล8ครับถึงเลเวล12เนี่ยก็ต้อง dunk ถึง 3 ครั้งครับ แล้ว 13ถึง15ครับก็จะต้อง dunk ทั้งหมด 4 ครั้งครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆครับมีเรื่องของ ability แล้วก็ Calm Mind เข้ามาช่วยครับ ก็เรียกได้ว่า dunk แค่ 2-3 ครั้งก็พอครับตามนี้ฮะ ซึ่งมันก็จะแรงกว่า Wise Glasses อยู่ดีครับ นี่เรายังไม่พูดถึงว่ามัน dunk ถึง 6 ครั้งนะครับ มันก็จะยิ่งแรงกว่าเดิมด้วย ถ้าระหว่างเล่นเนี่ยเรามีโอกาสได้ dunk ทำแต้ม ผมคิดว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะใส่คุ้มมากครับ แล้วก็แรงกว่าแน่นอน แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำครับ ให้แนะนำไปเลนบนน่าจะดีกว่า เพราะว่าพวก creep หรือโปเกมอนป่าเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ dunk ง่ายกว่าด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าตัวเองนั้นไม่ค่อยได้ dunk เท่าไหร่ ก็ติดแว่น Wise Glasses ก็ได้ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดจะติดแว่น 2 อัน 3 อัน หรือว่าจะเพิ่มแต่ damage อย่างเดียวก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าไอเทมในการเอาตัวรอดเนี่ยมันก็มีอยู่ ถ้าเกิดเราใส่คู่กับ Scroll Shield ที่ผมเอาไว้ตรงอันที่ 3 เนี่ยคู่กับ Special Attack Spec ครับ เราก็จะสามารถ dunk ได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ผมแค่คิดว่าถ้าเกิดเราจะเลือกความแรงเป็นหลักแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้อง Special Attack Spec ครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิด dunk 6 ครั้งแรงกว่าแน่นอนนะฮะ ส่วนอีก 2 ชิ้นก็ใส่ไอเทมเอาตัวรอดน่าจะดีกว่าครับ เพราะตัวของนิมเฟียเนี่ยมันบางอยู่แล้ว และสรุปแล้วนิมเฟียเนี่ยถูก nerf มาเนี่ยมันเล่นได้ไหมก็เล่นได้อยู่ครับ และมันลดเยอะไหมมันก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นครับ เพราะสิ่งที่มันลดจากของเดิมเนี่ยอย่างเช่นถ้า Mystical Fire นะครับมันถูกลดไปประมาณ 36%ครับ ส่วน Hyper Voice เนี่ยถูกลดไปประมาณ 19%ครับ อันนี้ก็ชั่งใจเอาละกันครับ แต่ผมก็บอกเลยครับว่ามันก็ยังเล่นได้ดีอยู่ครับ มันก็ไม่ได้แบบว่าร้องขอชีวิตกันขนาดนั้นนะครับหมายถึงว่าคนโดนไล่ฆ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนสุดท้ายครับที่จะมาบอกครับ ไม่รู้ว่ามันเป็น trick หรือว่ามันจะเป็น bug นะครับ แล้วมันก็ยังไม่แก้ด้วยนะครับ <sighs> จริงๆแล้วครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นกันครับประมาณสักช่วงเลเวล7ของนิมเฟียครับ ตอนที่เราใช้ skill ไม่ว่าจะเป็น Mystical Fire หรือจะเป็น Hyper Voice ครับ เลือดของเราครับมันจะเด้งขึ้นมาเคยสังเกตไหมครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ตลอดครับ จนกว่าเราจะใช้ Unite Move ครับ พอเราใช้ Unite Move ปุ๊บ ผลที่เราใช้ skill แล้วมันเพิ่มเลือดให้เราเนี่ย มันก็จะหายไปครับ แต่มันจะกลับมาอีกครั้งครับ ตอนที่เลเวล11 ครับ พอเลเวล11 ปุ๊บ มันก็ยังตีเพิ่มเลือดได้อีกครับ แต่มันจะหายไปอีกเมื่อเราใช้ Unite Move ครับ ดังนั้นไอ้ผลเนี้ยมันจะโผล่มาตอนช่วงเลเวล7แล้วก็เลเวล11 ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรักษาตรงนี้จะไม่ใช้ Unite Move ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าผมก็เคยลองนะครับ แต่ว่า team fight จะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะต้องรู้เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดเจอนิมเฟียหรือว่าเล่นเองนะครับ ว่าเอ้ยทำไมเลือดมันเพิ่มนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กมากกว่าเป็นบั๊กของตัวของ Unite Move นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนครับต้องการที่จะรู้ว่าถ้าเราใส่ไอเทมชิ้นนี้ damage เท่าไหร่ของ skill ตัวนี้นะครับ เว็บนี้เลยฮะนี่อยู่ที่ใต้คลิปนี้ครับจะมีเลือกให้ทุกสายทุกตัวนะครับ เพียงแค่ใส่ไอเทมกรอกเลขเข้าไปครับมันจะบอก damage ของแต่ละท่าเลยครับว่า damage เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีการอัปเดตตลอดเวลาครับเมื่อมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ รวมไปถึงตารางชีตที่ให้ดูก่อนหน้านี้ด้วยครับว่าถ้าเกิดใส่ Wise Glasses จะแรงเท่าไหร่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ Special Attack Spec เนี่ยจะแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ ผมเองก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิมเฟียหรือว่าจะเป็นเว็บคำนวณก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมนะครับในเรื่องของไอเทมนะครับเพื่อนๆจะใส่ตามหรือไม่ใส่ตามก็ได้ผมต้องขอเน้นย้ำเอาไว้ครับเพราะแต่ละคนเนี่ยจะเล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ครับใครที่ชื่นชอบครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ